สวัสดีครับ ในวันนี้กับ Teardown นะฮะ มี mod ใหม่มาให้ลองกันอีกแล้ว เป็นเกมที่คอมพิวเตอร์บอกว่าอย่าอัปเดตบ่อยได้ไหม <laughs> มันร้อน มี mod ใหม่มาให้ลองนะฮะ เป็น mod ที่ชื่อว่าทอร์นาโดใช่ไหม ทอร์นาโดอยู่ไหนเนี่ย โหลดมาแล้วนะเมื่อกี้ทอร์นาโดอ๋ออาวุธ เนี่ยดูชื่อ mod นะฮะ Broke This พี ซี นะครับ ชื่อ mod เป็นลางมาก ไม่รู้ว่า mod อะไรนะฮะ โหลดมาตอนไหนไม่แน่ใจ นี่ไง Simple Tornado นะฮะ มี Simple ก่อน อ๋อ มี robot ด้วย robot ก่อนดีกว่ามา robot อันนี้เจ๋งมาก ทั้งหุ่นยนต์ทั้งพายุเนี่ยเหมือนจะมากับแคมเปญนะฮะ เป็นโหมดเนื้อเรื่องที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็มีคนถอดมาเป็น mod ให้เล่นแบบ free play ได้นะฮะ อันนี้คือหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ อันไหน นี่เหรอ โอ้เฮ้ย เราอยู่ในหุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ย ใช่ เราอยู่ในหุ่นยนต์ นี่ไง ขึ้นไปนั่งบนหุ่นยนต์ แล้วก็เดินได้ คลิกซ้ายเป็นการยิง โอ้ แต่ว่าเป็นด่านนะฮะ ไม่ได้เป็นอาวุธที่ไปใช้ด่านอื่นได้ อ๋อ มีหุ่นยนต์ที่สู้ด้วยเหรอ นี่ไง ยิงกัน คลิกขวาเป็นจรวด ทำไมไม่ตรง ทำไมยิงไม่ด้านนู้นล่ะ เราเล็งตรงนี้นะ เอ้า ทำไมยิงอยู่ตรงนู้นนะ เออ อืม โดนซะ โอ้ยมีซอมบี้ อืม อืม มีซอมบี้ด้วย เออ โอ้นี้น่าจะพัฒนาไปได้อีกไกลนะฮะ ทำเป็นด่านต่างๆได้ ถ้าคอมไม่พังซะก่อน ยิง เหมือนจะทิศทางการยิงเนี่ยขึ้นอยู่กับการหันหน้าของหุ่นยนต์ ไม่ได้อยู่ที่เป้าเล็ง ใช่ไหม อือ ไม่โดน อืม ล้มซะ ตอนนี้หันไปทางไหนอยู่ ยิง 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 เอ้ย ไม่โดน อือ <laughs> มันยิงไม่ตรงอ่ะ <laughs> เออไปเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยน เปลี่ยน นี่เดินตรงๆนะฮะ ยังไม่ได้หมุนไปไหน ยิง เออ นี่ตรงตรง ต้องมาไกลๆอย่างนี้ เออ เออ โดน โดนเป็นไง พังไหมหุ่นยนต์ อือฮึอือฮึเต็ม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  นายรุ่นไหน ของนายรุ่นไหน เอ้ย ทำไมหันไปด้านนู้น มาสิมาใกล้สิ เจ้าหุ่นยนต์ พังหรือยัง อ่าฮะ เอาลุกขึ้นมาได้ What เอ้ย พังไปแล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ นะฮะ เดินได้ ได้เลยอย่างนั้น เจอกับ เจอกับ <laughs> อาวุธเดิม ผ่าครึ่งหุ่นยนต์ คอมดับ หุ่นยนต์ไม่ผ่าครึ่ง ไม่เล่นอันเมื่อกี้แล้วนะฮะ ไปที่มอดอื่นดีกว่า อ่า เรา <laughs> ยังอยู่ไม่ได้เปิดไว้เมื่อกี้ ยังมีนะ อ่าเราไปด่านอื่นดีกว่านะฮะ ไปด่านบอลลูนดีกว่า บอลลูน บอลลูนอยู่ไหน บอลลูนเจอกับทอร์นาโดหน่อย ด่านบอลลูนอยู่ไหน อยู่นี่ครับ hot air balloon มา คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น เอ ไอ มั้ง แล้วใช้ดาบไม่ได้ พอดาบตีปุ๊บ คอมวูบเลย โอ้ มาฮะ หรือว่าดาบมันมีบั๊กอยู่ อย่าเพิ่งใช้เลยดีไหม ดาบ เอาไว้ก่อน อ่า เราจะลองสิ่งที่เรียกว่า Simple Tornado นี่นี่นี่ Tornado Control โอ้ยโอ้ spawn มาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะ พัดบอลลูนขึ้นไป บอลลูนไม่พัง มีฝนด้วยอ่ะ ฝนตกด้วย ฝนตกตามเราไปทุกที่เลย คือกลายเป็นว่าเป็นตอนกลางคืนไปเลยฮะ มืดไปเลย แล้วก็มีพายุ มันดึงเราไหม เหมือนจะดึง เหมือนจะดึงอยู่ ใช่ใช่ดึงเราเข้าไปด้วย อ๋อ เราบินอยู่ใช่ไหม เราบินอยู่ <laughs> ตก เออ มันปรับได้ไหมเนี่ย ปรับ speed ปรับความแข็งแกร่งของพายุนะฮะ ระยะรัศมีนะครับ ความสูง สูงสูงหน่อย เออ ปรับใหม่แล้ว เอาบอลลูน โอ้ติดไฟด้วยฮะ ร่วงลงมา อืม บอลลูนเจอพายุ มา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  spawn ใหม่ ทอร์นาโด โอ้โห คราวนี้ไม่มี ไม่มีอันนี้นะฮะ ฝนไม่ตก มีแต่พายุพัดขึ้นไป อืม frame rate ไม่ถึงสามสิบนะฮะ ร่วงไป นี่แค่บอลลูนอันเดียวนะ ไม่เคลื่อนที่เหรอ อยู่กับที่ ปรับก่อน อ๋อ ให้ตามเราก็ได้ ปรับความสูงแล้ว อ่า อันนี้คือระยะวง วง อ๋อ นี่ไง นี่ไง กว้างขึ้น โอ้โห อ่าฮะ ยิ่งกว้าง frame rate ยิ่งหาย แต่พายุไม่มีอะไรพัดแล้ว รถรถรถพัดไหม มาด้านนี้ดิ พายุ follow มา มันไม่เคลื่อนที่มาแฮะ อยู่กับที่อ่ะ ทำไงให้เขาตามมา รถโดนดูดไปแล้ว ทีละนิด ทีละนิด เข้าไปเลย เข้าไปเลย นั่นแหละ ลอยไหมลอยไหมรถ ไม่ลอยแฮะ ไม่ยอมลอยฮะ รถ รถหนักเหรอ คือถ้าเป็นพายุจริงๆเนี่ยรถปลิวไปแล้วนะ โอ้กว้างมากเลยรัศมี โอ้โห อือ รถก็ยังไม่ลอยยังไม่พังฮะ แต่เหมือนจะแบบ โดนขัดไปทีละนิดทีละนิด ใช่ไหม ค่อยๆหลุดไป อืม อ่ะ ไปลองด่านอื่น นี่นี่นี่ จี ที เอ จี ที เอ ตึกเยอะ เมืองเล็กๆครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ทอร์นาโดมา พัดเมืองเล็กๆไปก่อน โว้ นี่ไง Smooth ขึ้นมานิดนึงนะฮะ frame rate เยอะขึ้นมานิดนึง ตึกไม่โดนพัดเหรอไม่โดน เออนี่คือพายุแบบอันนี้เลย ดูเนียนตาดี แต่เขาไม่พัดมาทางนี้ ทำยังไงถึงตามมา อ๋อนี่คือระยะการดึงอันนี้คือระยะของวง โอเค แรงแรงเออ speed เพิ่ม speed หน่อยโอ้โห พื้นมันลอยอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันไม่ดูอะไรขึ้นมาเลยฮะ เคลื่อนที่อย่างเดียว โอ้เจ๋งมากอันนี้ เป็นพายุที่กว้างมาก เอาไปด่านอื่นดีกว่า หมู่บ้านที่เรียกได้ว่าโชคไม่ค่อยดีนะฮะ เจอทุกอย่าง ทั้งดาบทั้งปืนคราวนี้พายุ หมู่บ้านของวิลเลเจอร์ มา มันน่าจะพัดได้อันนี้ อ่าตรงคนเลยแล้วกันโทษทีนะพี่ พายุมาแล้วนะ โอเคโอเค ขอโทษครับทำไมพายุมันอันใหญ่ขึ้นน่ะ เอ้าไฟฉายใคร ทำไมพายุมันอันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวนะ มันขึ้นอยู่กับขนาดแมปเหรอความแรงเพิ่มไปแต่ว่าขนาดเล็กๆหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ วิลเลเจอร์ไปไหนละ ยังอยู่อีกไหมอ่านี่นี่นี่พี่พี่พี่ โทษทีนะพี่พายุมาละ เออ โว้ มันลอยอ่ะ มันไม่ถึงพื้นไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะฮะ อันนี้คือวงไม่ได้กว้างมากแต่ว่าแรงเยอะนะฮะ speed ก็เร็วเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะ แรงขึ้นมา แสดงว่ามันวัดค่าความแข็งแกร่งของวัตถุด้วย ถ้าวัตถุแข็งแกร่งแบบเกินกว่าค่าที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันมันก็ดูดไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยพื้นไปหมดเลยฮะ เอาปานกลางแล้วกันเยอะไปเดี๋ยวคอมดับอีก มาทางนี้มาทางนี้ เออเจ๋งเจ๋งอันนี้ อ่าฮะอืออือ ดูดไปหมดเลยครับพื้นเป็นรูหมดเลย อืม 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 เอางี้มาเอางี้ พังเลยอันนี้ เอาไฟฉาย แขนใคร แขนของใคร โทวิเลเจอร์ ไม่น่าเลย เขาอยู่ของเขาดีๆ เอาพี่ พายุมานะไม่รู้เหรอข้างหลังเนี่ย กำลังมาทางนี้เนี่ย เออพอ frame rate เยอะแล้วมันดูดีฮะพายุ smooth มากเอาละฮะบ้านไปแล้ว เพิ่มอันนี้หน่อยแล้วกัน มัน อืม เพิ่ม speed ด้วย วงนิดนึงไปแล้วคน <laughs> คนบินได้ เตรียมตัวเลยพี่ อยู่ข้างหลังแล้ว โดนไปแล้วครับ โอ้โห หายไปกระตา <laughs> อีกอันหนึ่งคือ Iron Man อ๋อ เป็นอย่างนี้ มีหน้าจอขึ้นมา คลิกซ้าย โอ้โห ชนแล้วพังเลยเหรอ โอ้ โอ้โห เอาต้องกดค้าง พลังแขนซ้ายแขนขวาไหนอะ อ๋อ ต้องปล่อย อ๋อ โอเค ชาร์จก่อนแล้วก็ปล่อย ยิงพลังได้ อืม อืม อ๋อ มีเกจบอกซ้ายมือ สามขีดคือแรงสุด อืม ถ้าขีดเดียว เบาๆ สองขีด กลางๆ มือขวาก็เหมือนกันนะฮะ อ่า สแกน มันสแกนไม่ได้เพราะว่าเป็นวัตถุหมดเลย ถ้าเป็น เอ ไอ น่าจะแบบตามติดใช่ไหม ติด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 อะไรอย่างงี้ อืม อืม โอ้โห ชนพังหมดเลยอะ ชนพังหมดเลย <laughs> โอ้โห ไอรอนแมน เวอร์ชันพังตึก อืม มี speed แล้วพังตึกได้ เออ อ่ะ โอเคฮะ นี่คือของเล่นใหม่ที่เข้ามานะครับ กับ mod อัปเดตใหม่ใน Teardown นะครับ